สมัยก่อนเราต้องบอกเราต้องยอมรับจริงๆในการทำโครงการเนี่ย เราก็จะเหมือนจะไปเกณฑ์คนมานั่งอบรมเนาะแล้วเราก็จะคาดหวังเรื่องของการเข้าร่วมอบรมหรือร่วมประชุม การทำโครงการที่ตำบลหนองแขมเนี่ย มันเกิดจากการที่ชุมชนเขาทำหนังสือร้องขอไปว่าอยากจะ ให้มหาวิทยาลัยเนี่ยไปมีส่วนในการที่พัฒนาอาชีพ เนื่องจากว่ามันได้รับผลกระทบ ต่อเนื่องมา 3 ปีจากสถานการณ์โควิด เพราะฉะนั้นในการเข้าร่วมกิจกรรมส่วนใหญ่เนี่ยเราจะให้เขาสมัครเข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมด้วยความสมัครใจ สิ่งที่มันเป็น feedback ที่ดีที่สุดก็คือ การสร้างคุณภาพชีวิต การสร้างรายได้ มันจะออกมาเป็นรูปลักษณ์ในการที่เขาสามารถจะดำรงชีวิตได้ ผลงานที่เขาออกหรือการประกอบอาชีพของเขามันเกิดจากสิ่งที่เราเข้าไปช่วยเขา หรือองค์ความรู้ที่เราได้เข้าไปช่วยเขาอะครับ โครงการนี้เป็นโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ และได้ยกระดับเศรษฐกิจฐานรากของตำบลหนองแขมนะครับอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของ SDG นะครับ ความเดิมเนี่ยเราก็จะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจน ในเรื่องของการพัฒนาแหล่งอาหารคลังอาหาร แล้วก็ไปเสริมพื้นฐานนะครับ ในเรื่องของ การดูแลในเรื่องของเศรษฐกิจครัวเรือน แล้วก็เรื่องของการประกอบอาชีพ แต่ในปีงบประมาณ 2516 เนี่ยในส่วนของตำบลหนองแขมเองเนี่ยเราก็จะมีการเรื่องของการยกระดับ นะครับอาทิเช่น เรื่องของการพัฒนาสินค้า ในเรื่องของการพัฒนา เดิมที่เราทำในเรื่องของอย่างเช่น เรื่องของคลังอาหารเนี่ยเราก็มาพัฒนาเป็นเรื่องของการตลาดการขาย แล้วก็พัฒนาเป็นเรื่องสินค้าก็คล้ายๆว่าเราเหมือนเรายกระดับ ให้มันมีมูลค่าขึ้น ยกพัฒนาสินค้าให้มันมี ความสามารถมากขึ้นโดยที่เราก็พยายามที่จะหาเครือข่ายพัฒนาสังคม พัฒนาชุมชนอำเภอพรหมพิราม แล้วก็ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองแขมนะครับ ก็เป็นการต่อยอดแล้วก็มีในเรื่องของการพัฒนาในส่วนของกิจกรรมใหม่ๆเข้าไปด้วย ที่เช่น เรื่องของการดูแลในเรื่องของการบูรณาการเรื่องของสุขภาพเข้าไปด้วย ส่วนใหญ่คนที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยก็จะเป็นคนที่ตกเกณฑ์นะครับตกเกณฑ์จปฐก็คือ มีความยากจนพิจารณาโดยความยากจน เพราะฉะนั้นเวลาเขามาร่วมโครงการปุ๊บเนี่ยเขาก็จะได้มีขีดความสามารถในการที่จะพัฒนาเรื่องของรายได้เรื่องของคุณภาพชีวิตของครอบครัวเขาได้สิ่งที่เขาใช้ชีวิตดำรงชีวิตอยู่เนี่ยอะไรบ้างที่มันสามารถจะพัฒนา มาเป็นส่วนของรายได้ พัฒนามาเป็นส่วนของคลังอาหาร เพื่อจริงๆ การพัฒนาส่วนของคลังอาหารเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการลดรายจ่าย ซึ่งอาจจะไม่ต้องมีเรื่องของการซื้อกินหรือประหยัดค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตนะครับ แล้วก็ส่วนสำคัญที่สุดก็คือพอมันสามารถที่จะประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็สามารถที่ดำรงชีวิตได้เนี่ยสิ่งที่มันพัฒนาต่อไปก็คือเรื่องของการพัฒนาเป็นอาชีพ การทำโครงการต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานเนี่ยสิ่งที่มันต้องเกิดขึ้นที่เราจะพูดกันในเชิงวิชาการบ่อยๆว่าต้องการความยั่งยืนความยั่งยืนคืออะไรก็คืออยากให้มันมีความคงอยู่หรือมันมีการพัฒนาโดยชุมชนเป็นผู้พัฒนานะครับจากนี้ไปเนี่ยกระบวนการที่มันจะเกิดขึ้นก็คือจะเป็นการเติมองค์ความรู้แล้วก็ยกระดับฐานะก็คือมีกระบวนการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆซึ่งเราคงไม่ได้ปีนี้เราไปทำผลิตภัณฑ์นี้ปีหน้าเราไปทำผลิตภัณฑ์อื่นแต่เราคงยังซ้ำในผลิตภัณฑ์เดิมแต่ก็จะเปลี่ยนในลักษณะที่มันมีมาตรฐานมันมีการตลาดมากขึ้นแล้วมันมี การคงอยู่ได้โดยชุมชนเป็นผู้พัฒนาเองเราเป็นคนเติมเต็มในองค์ความรู้ที่มันมากขึ้นอันนี้เราจะมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ทำร่วมกับชุมชนเนี่ย มันยังมีการคงอยู่มีความยั่งยืนหลังจากวันหนึ่งที่เราอาจจะหมดโครงการไปหรือหมดพันธสัญญากับชุมชนไปหรือหมดแผนกับชุมชนไปเนี่ย เราก็ยังมีความมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำตามความปรารถนาของชุมชนเนี่ยมันก็ยังมีการอยู่แล้วก็สามารถที่ชุมชนจะเรียนรู้แล้วก็ต่อยอดด้วยตัวเขาเองได้จากองค์ความรู้ที่เราให้ครับ